Hi guys, it's Monday here. Let's go grocery shopping at Walmart. Let's see what we have gotten for today. วันนี้มาซื้อของประจำอาทิตย์นะคะเพื่อนๆก็จะมีประมาณนี้แหละ ดูว่าใน list มีอะไรบ้าง Let me take a look at the list. Don't see any carrots. Do you see any raspberries? ของที่ซื้อวันนี้นะคะ ตาม list เลย Huh? Which one? Double, please. Raspberry. Oh yeah, I didn't see that. Just double. Raspberry อันสุดท้าย อันนี้ที่ Walmart นะ Okay, thank you so much. Okay, I think we're done. I don't see any carrots. The one, like the whole carrots that I want, but that's okay. โอเค เดี๋ยวไป check out กันเลยนะคะ ว่าจะทั้งหมดเท่าไหร่ <laughs> ประมาณ 200 หรืออาจจะมากกว่านี้ก็ได้ No, I don't want the bag. I want the whole one. Yeah, the one that like at Lily Market, but they don't have it. But that's fine. Okay, we can go check out. Thank you, babe. Check out นะคะ ว่าจ่ายไปเท่าไหร่วันนี้ มี cash register เปิดอยู่แค่สองอันเอง เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็น Cool Whip
Oh, it's Denise. She's fast.
cheese Yeah, greens. อันนี้จะเป็นโยเกิร์ต AC Future asparagus มีเนื้อ อันนี้จะเป็นปลาแซลมอนแช่แข็ง อันนี้จะเป็น smoked salmon อกไก่ raspberry ผักโขม อันนี้ได้เห็ด on sale มาด้วย ปกติมันจะประมาณ 4-5 เหรียญ อันนี้เหลืออยู่แค่ประมาณหลัง tax แล้วก็คือ 3 เหรียญเนาะ Blueberry, red bell pepper, lettuce เนาะประมาณนี้แหละ โอเค วันนี้ก็ออกมาช้อปปิ้งซื้อกับข้าวกันนะคะเพื่อนๆ ออกมาช้อปปิ้งช่วงเช้าวันจันทร์น่าจะดีคนไม่ค่อยเยอะนะ เพราะส่วนมากคนก็ไปทำงานไปเรียบร้อยแล้วมาก่อนเที่ยง ช่วงนี้เสื้อผ้าที่วอลมาร์ทมีราคาลดเยอะแยะเลย เดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันนะคะ This week's grocery was total $243.08 สำหรับค่าอาหารจ่ายตลาดอาทิตย์นี้นะคะ ทั้งหมด 243 เหรียญ 8 เซนต์หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 8,550 บาท อันนี้สำหรับ 1 อาทิตย์นะคะ อาทิตย์หน้าก็ค่อยไปช็อปกันใหม่ โอเคเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็คงแค่นี้นะคะ ใครอยากติดตามดู recipe สูตรอาหารเมนูสำหรับสาวอาการวัยทอง ช่วยลดอาการวัยทองก็เข้าไปดูในเพจเรานะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ